ก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีเพิ่มยอดไลค์บนโพสต์ ไอ จี หรือว่า Instagram ของเรานั่นเองนะครับผมขั้นแรกนะครับผมให้ไปที่ Google แล้ว search คำว่า S P E S M M นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมถ้าขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะครับผมให้มาติ๊กตรงด้านบนนะครับผมว่าลงชื่อเข้าใช้นะครับผมอ่าสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือสมัครสมาชิกนะครับผมให้มาติ๊กตรงที่สมัครสมาชิกนะครับ อ่าเพียงแค่กรอกชื่ออีเมลแล้วก็รหัสผ่านสองครั้งนะครับผมอย่าลืมติ๊กตรงช่องสี่เหลี่ยมนี้กันด้วยนะครับผมฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ สำหรับใครนะครับที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับผมก็สมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail ได้เลยครับผม อาพอลงทะเบียนอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็กดเข้าสู่ระบบกันได้เลย หน้าต่างแรกของเว็บไซต์นะครับผมก็จะอยู่ที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่นะครับผมด้านบนนะครับผมก็จะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆนะครับผมมีให้เลือกอีกมากมายกันเลยทีเดียวนะครับผมของเราก็เลือกเป็น ไอ จี นะครับผมเข้าไปที่หมวดหมู่ครับ อ่านี่ครับผมเพิ่มยอดไลค์ ในส่วนของบริการนะครับผมเดี๋ยวผมเลือกเป็นอันแรกนะครับผมก่อนสั่งซื้อนะครับผมก็อย่าลืมอ่านคำอธิบายกันด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยนะครับผมในส่วนลิงก์นะครับผมให้เราไปที่หน้าโพสต์ ไอ จี ของเรานะครับผมกด copy link มา กดวางเลยครับในส่วนจำนวนนะครับผมก็คือจำนวนที่เราจะเพิ่มยอดไลค์นั่นเองนะครับผมผมเอาสักหนึ่งร้อยคนแล้วกันเนาะ ในส่วนของค่าใช้จ่ายก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับผมแค่หนึ่งบาทเองเท่านั้นเองนะครับผม อพอตรวจสอบอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็กดสั่งซื้อได้เลยครับ อ่าพอกดสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยนะผมได้รับคำสั่งซื้อของคุณเรียบร้อยนะผมก็จะขึ้นหน้าต่างเขียวๆแบบนี้นะครับผมส่วนนี้ก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะผมหรือว่าเข้าไปดูที่เมนูประวัติการสั่งซื้อกันได้เลยครับ สถานะก็ต้องขึ้นนะครับว่ากำลังรอดำเนินการนะครับผมอ่าส่วนนี้ก็จะเป็นลิงก์โพสต์ ไอ จี ของเรานะครับผมส่วนนี้ก็จะเป็น ที่เราจะเพิ่มยอดไลค์ขึ้นมานะครับผม สำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้เติมเงินหรือว่ายังไม่มีเครดิตนะครับผมเข้าไปที่เมนูตรงเติมเงินได้เลยครับผม ทางเว็บไซต์ก็จะมีสแกน คิว อาร์ Code นะครับผม ชิวเพย์ สองอป Wallet แล้วก็มี True Money Wallet นะครับผม ก่อนเติมเงินก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำกันด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยนะครับผมเติมขั้นต่ำสิบบาทและสูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครั้งนะครับผมสำหรับใครนะครับที่เติมเงินด้วย คิว อาร์ Code นะครับผมเมื่อเติมเงิน สองพัน บาทขึ้นไปนะครับผมรับโบนัสเพิ่มถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับผม สำหรับใครนะครับที่เติมด้วยซองอป Wallet นะครับผม เมื่อเติมเงินครบ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะครับผมรับโบนัสเพิ่มถึง สองเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับผมถือว่าให้เยอะมากๆเลยนะครับ สำหรับใครนะครับที่มีปัญหาด้านยอดไลค์ไม่ขึ้นหรือว่าติดปัญหาต่างๆนะครับผมเข้าไปที่เมนูตัวช่วยเหลือนะครับผม เพียงแค่วางเลขออเดอร์ของเราแล้วก็พิมพ์ข้อความหรือว่าส่งรูปภาพหาแอดมินกันได้เลยนะครับแอดมินก็จะพร้อมตอบทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับผม ในส่วนของเมนูบริการนะครับผมเข้ามาดูกันได้นะครับผมมีให้เลือกเรทหลายราคากันเลยทีเดียวนะครับผมส่วนขวามือก็จะเป็นคำอธิบายของเรทราคานั้นๆนะครับผม อ่านี่นะครับผมเข้ามาดูกันได้เลย สำหรับใครนะครับที่หาแพลตฟอร์มไม่เจอนะครับผมให้มาติ๊กตรงด้านบนนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ไอ จี Facebook YouTube Twitter TikTok นะครับผมอ่านี่นะครับผมถ้าเป็น ไอ จี ก็จะเป็นเพิ่มยอดไลค์นะครับผมอ่าราคาถูกนะครับผมหรือว่าเพิ่มยอดวิว story นะครับผม อ่าหรือว่าเพิ่มยอดวิวคลิป reel นะครับผม อะไรอื่นๆอีกมากมายนะครับผมเข้ามาดูกันได้เลยครับผมถ้าเป็น Facebook นะครับผมก็จะเป็นเพิ่มยอดไลค์นะครับผมเพิ่มไลค์หรือว่าอิโมจินะครับผมอ่านี่นะครับ เข้ามาดูกันได้เลย สำหรับใครนะครับที่อยากจะแนะนำเพื่อนนะครับผมเข้าไปที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับผมทางเว็บไซต์นะครับผมก็จะให้อัตราค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวครับผมเพียงแค่ Copy ลิงก์ของเราครับผมกดส่งให้เพื่อนๆนะครับผม ถือว่าเป็นการสร้างรายได้ไปอีกช่องทางหนึ่งเลยนะครับ สำหรับผมก็ลงทะเบียนสองคนแล้วผมรายได้ของผมก็อยู่ที่สองบาทเลยนะครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเราเข้าไปที่หน้า ไอ จี ของเรานะครับว่ายอดไลค์ของเราขึ้นหรือยังเพียงแค่กด refresh หนึ่งครั้งนะครับ อ่านี่นะครับผมยอดไลค์ของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะผมถือว่าเร็วมากๆเลยนะครับผมใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีเลยนะครับ อ่าสำหรับใครนะครับที่สนใจเว็บปั๊มไลค์เว็บปั๊มเพจนะครับผมหรือว่าปั๊มแพลตฟอร์มต่างๆนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ